อุ้ย
ปลามงค่ะ
ขาด
ขาดเลยอะ
เชือกขาด
ฮะ
เชือกขาด
เอ็นขาดเลยเหรอ
นี่ขาดนี่
โหดีก็ขึ้นมาก่อนนะ
นี่ค่ะ
โอ้ตัวเบลอ
นะครับ นี่คือผลงาน ตัวใหญ่ตัวแรกคืนนี้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับkannawattt life style นะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาที่สะพานสารสินกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม นะค่ำคืนนี้ก็ วันเสาร์สุดสัปดาห์วัน ขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับผมก็ มา สะพานสารสินกันมาตกปลาครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานสำหรับคืนนี้ เราจะได้อะไรบ้างนะครับผม นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรก็ กรุณาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ครับติดตามชมกันเลยครับ ครับเราก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับจากน้องออสนะครับ ปลาแดงสวยๆเลยนะครับ นี่อร่อยมากอันนี้ นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับกับkannawattt life style มาตกปลาสะพานสารสินนะครับ มาติดตามผลงานกันนะนี่คือผลงานแรกเลยนะครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยติดตามผลงานกันต่อไป ลุ้นอีกแล้วครับ
ปลาอะไรน่ะปักเป้าหรือเปล่า
ลอยอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ ปักเป้าไหมอ่ะ โอ้โหเบลอเบล่าตัวใหญ่กว่าของคุณนายอีก
โอ้ โอ้เล่นพี่เป้ามาเลยนะครับ
โอ้ย
รอลุ้นเลยค่ะ นะคะเป็นปลาอะไรนะคะ ปลาฝูงนะคะปลาฝูง
อุ้ย
ปลามงค่ะ
ขาด
ขาดเลยอะ
เชือกขาด
ฮะ
เชือกขาด
เอ็นขาดเลยเหรอ
นี่ขาดนี่
โหดีก็ขึ้นมาก่อนเนาะ
นี่ค่ะปลามงนะคะคุณป๋าได้ปลามงนะคะ
โอ้โดนอีกแล้ว
มันเป็นวิดีโอ
ไม่ถ่ายนอนอ่ะ
ฮะ ถ่ายแน่นอนเหรอ โอ้โหตัวเบลอ
นะครับ นี่คือผลงาน ตัวใหญ่ตัวแรกคืนนี้นะครับ
หิวมาดิหิวมาดิหิวมาดิ บังหน้าบังหน้ามองไม่เห็นห้น้า
โอ ชัดแจ๋วเลย เออ
นี่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ เราก็
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้วนะคะตี 2ใกล้ตี 3แล้วนะคะ
มาเฝ้ารอคอย
รออยู่นะคะ
<laughs>
มันก็จะมีแค่เรากับเราสองคนนี่แหละค่ะ ยืนถือกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ
มาเฝ้า รอคอยอยู่ว่าเราจะ
มีเพียงแค่ว่าใครจะเสียงดังกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ
อัปเดต ตัวต่อไป
ทางช่องการนวัตกับ
ได้ เมื่อไหร่นะครับ
แซมนะคะ
นี่เบ็ดเราก็วางเรียงไปนี่เลยนี่บรรยากาศยามค่ำคืน ตอนนี้ก็เวลา ตี 2 กว่าแล้วนะครับ
บอก
เราก็ได้ไปแล้วนะครับปลากระมง พร้าว1ตัวประมาณสักกิโลกว่าเกือบ2กิโลนะครับ แต่ว่าเรา ยังไม่ได้เวลาจะกลับนะครับ ก็เลยต้องเฝ้าอยู่ต่อวางเบ็ดยัง โยกๆอยู่นะครับน้ำแรงตอนนี้ ก็ดูบรรยากาศไปด้วยแล้วกันนะครับ นี่ยังมีเบ็ด ทางนู้นอีก นะครับ เดี๋ยว ต้องรอตอนน้ำ นิ่งๆสักหน่อยนะครับตอนนี้น้ำไหลแรงเราก็จะอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับน้องออสก็ได้ มา เก๋าลายจุดแดงเลยนะครับ เป็นปลาเก๋าที่มี ราคาแพงมากเลยนะครับ กิโลประมาณ350ได้นะครับแต่ตัวนี้ ประมาณ ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณครึ่งกิโลนะครับ เราจะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม
มาลุ้นนะคะมาลุ้นนะคะ ปลาถุงหรือปลาถังคะปลาคะ อู้ น้ำบานมาเลยอะ
อยู่นี่
ออดมือสาวไหมออด
ไม่ถึงไม่ถึง อืม
ยาวเว้ย
หืม
เป้าเลยนะคะ
ไม่ใช่
เป้านะคะเป๋าเปล่า
ไม่ใช่ ตัวยาวยาวมาก
ยาว คอเร่แล้วค่ะ เล่แล้วนะคะ
ปลาอะไรอ่ะ อู้
โอ้พี่เล่นะคะนี่นะคะ
โอ้โห
ยอ
โอ้โห
นี่ก็เป็น
นี่นะคะ
ปลาไหลมะเล่นะครับ
พี่เล่ตัวใหญ่ได้เมนูใหม่อีกแล้วนะคะ
ครับวันนี้ก็คือผลงาน สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ โอ้ ขอภาพนิ่งหน่อย ครับอันนี้ก็คือผลงานต่อมานะครับ เป็นปลาไหลมะเล่นะครับตัวใหญ่เลย เอาแล้วครับติดแล้วครับ ของน้องออสอีกแล้วครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ พงแดงนะครับกับพงแดง เอาแล้วดึงขึ้นมาเลย เห็นนะไกลๆแล้วครับ ดึงขึ้นมาเลย นี่ โอ้ตัวก็ กำลังเหมาะเลย สวยนะเนี่ย นี่ก็ผลงานของน้องออสอีกแล้วนะครับ ปลากระพงแดงนะครับ นี่นะครับก็มา ปิดคลิปท้ายรายการสำหรับ ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เราก็มีผลงานนี่นะครับ อันนี้ของน้องออสนะครับปลากระพงแดงครับ ปลา เก๋า ลายจุดนะครับ ลายจุดแดงด้วยนะครับแล้วก็นี่ผลงานของ ผมเองนะครับ ปลากระมงพร้าวนะครับ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นผลงานของผมเองเหมือนกันอันนี้ก็คือ ปลา ปลาไหลโมเล่นะครับแล้วอันนี้ก็ ของน้องออสนะครับ คือปลาแดงกับปลาข้างไฟนะครับ นี่ผลงานของมิมี่ซับ Channel นะครับ <laughs> ปลาเก๋าหินทั้งนั้นเลย นะครับ นี่ก็คือผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็
คนมันเก๋าอ่ะคนมันเก๋าอ่ะ
ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ Kannawattt life style ขอให้ท่านทุกท่านมีความสุข ในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ สวัสดีครับ